ฮะกิริยาแบบนั้นมันคืออะไรกัน มีเรื่องจะต่อต้านฉันงั้นเหรอ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเงินทุน เพื่อให้เราสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น ธนาคารนั้นจำเป็นต้องรักษาความแข็งแกร่งไว้ของเงินทุนเพื่อรองรับขนาดความซับซ้อนเกี่ยวกับธุรกิจข้ามพรมแดน นอกจากนี้เรายังจำเป็นต้องอัปเกรดเทคโนโลยีและระบบข้อมูลของเราเพื่อให้เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของเราได้ ลดความเสี่ยงและเป็นไปตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ธนาคารประสบความสำเร็จ พวกเขาจำเป็นต้องปรับแปลงระบบให้ทันกับธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศ
ลุยกันเลย
ส่วนที่ 3 เกี่ยวข้องกับธุรกิจข้ามพรมแดนและระบบการหักบัญชี เราจำเป็นต้องเสริมสร้างพัฒนาธุรกิจข้ามพรมแดนและระบบบัญชีข้ามพรมแดน เราจะเพิ่มประสิทธิภาพความสะดวกทางการค้าและดึงดูดลูกค้าต่างประเทศให้มากขึ้น
ฉันไม่ได้สังเกตเห็นเวลาที่กำลังผ่านไปเลย ฉันต้องมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อตามให้ทันฝีก้าวของเขา ฉีหยานอาจจะดูแปลกไปสักหน่อย แต่ว่ารูปลักษณ์ของเขาจริงๆแล้วนั้น
เราทำเสร็จแล้วเหรอ
ทำไมเขาถึงหันกลับมากระทันหันล่ะ ฉันดูเป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะ ฉันมองจบแล้ว ฉันเพิ่งจะรับบทเป็นคนโง่ซะแล้ว
เรามาถึงแล้วครับ ผู้อำนวยการชี
ถูกคนขับรถช่วยชีวิตไว้
ในที่สุดก็มาถึง2 ชั่วโมงแล้ว
งั้นเหรอ ตอนนี้ฉันอยู่ไหน
ตอนนี้เธอไปได้แล้ว
เรากำลังอยู่ในสถานที่ห่างไกล ฉันจะไปจากตรงนี้ได้อย่างไร โดยการขี่ม้ากลับงั้นเหรอ นั่นเขากำลังจะจากไปแล้วจริงๆ ผู้อำนวยการฉี่คะ ดิฉันมีคำถามสุดท้ายค่ะ ฉันขอถามคุณอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ไปให้พ้นซะ
จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวซุบซิบที่เผยแพร่ทางออนไลน์ เมื่อฉันลองตรวจสอบมีการคาดเดามากมายในเว็บไซต์นะคะ มันคือ คุณกำลังมองหาใครบางคนเหรอคะ
ฉีหยานเพิ่งมาถึงหรอกหรือ
คุณกวน
และนี่คือ
กวนเสียงเฉิงตำนานเรื่องการเงิน ผู้เดินสารานุกรม ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรม
เธอเป็น
สวัสดีนะคะคุณกวน ดิฉันชื่อว่าถังฉือยี่ค่ะ นักข่าวจากการเงินสุดสัปดาห์
โอ้ การเงินสุดสัปดาห์ ฮะ ผมได้อ่านบทความของคุณบางส่วนแล้ว คุณเขียนได้ดีและมีรายละเอียดอย่างมาก ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นหญิงสาวที่เขียนมัน
คุณให้เครดิตฉันมากเกินไปแล้วค่ะ
และที่นี่ฉันคงคิดว่านายจะมามือเปล่าฉีหยาน ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงสักคนในพื้นที่ของฉันแห่งนี้
น้ำเสียงของเขา มันอาจจะเป็น คนกวนคิดว่าฉันเป็นแฟนของฉีหยาน ที่นี่มันสวยมากเลยนะคะ คุณลุงกวนดูแลดีมาก หมาพวกนี้ก็น่ารักเช่นกันค่ะ ฉันไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน
อ่าฮ่าฮ่าสมบัติแท้จริงอยู่ข้างในต่างหาก
ว้าว ยังมีอะไรอยู่ข้างในอีกเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เพียงแค่รอสักครู่
ได้เลยค่ะ